คุณเคยไม่สามารถเลือกอะไรในชีวิตเลยได้ไหมเนี่ยแหละวันเนี้ยเลือกอะไรไม่ได้เลยเพราะมันคือการซุมใช้ชีวิตทั้งวันจะลำบากลำบนแค่ไหนก็ต้องซุมซุมทุกอย่างไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง สายวันอาทิตย์ก็คือวันพักผ่อนเรายยเดี๋วพักผ่อนมึงเรียกไอ้ตัวนั้นเป็นยังไงคุณแถมคุณแถงมึงเอาภาพขึ้นให้ดียวตีสองยังแดกเล่าอยู่เลยตีสามตัวตีสามตัวไม่ได้กินอาบเอาไม่ได้กินอาบเอาร้อนแรงวันอาทิตย์เนี่ยเขาต้องไปพักผ่อนต้องไปเที่ยวกันวันนี้พวกเราก็เลยจะไปเที่ยวกันไปไหนกาญจนบุรี มันเพิ่งมาเนี่ยจะกลับมาเนี่ยจอดรถเนี่ยต่อไ่ได้แค่เก้าโมงมึงไม่บอกไปเลยอะไรกี้มาเดี๋ยวถ่ายกายไม่ได้ดูนต้องมาคุยกันก่อนโอ้ยจัดจะม่ถ่ายย้อนได้มึงไม่น่ได้ไม่ได้ต้องมาคุยกันก่อนคิดเหมือ่ะการตัดต่อมันเอาหลังมาไว้หน้าได้ไม่ได้คุณตีคกอะไรของมึงเนี่ยแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ชีวิตแบบสุ่มกันกติกาของเกมสุ่มใช้ชีวิตทั้งวันคุณจะไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยใช้ดวงล้วนๆไม่ว่าจะเป็นยา กานพาหนะที่มีทั้งเก่าและใหม่เสื้อผ้าคิดว่าจะเลือกได้เหรอไม่ได้อาหารอร่อยแค่ไหนถ้าดวงไม่ให้กินก็คือไม่ให้กินที่อยู่ได้แบบไหนก็ต้องนอนแบบนั้นเรามาสุ่มแรกก่อนเลยเข้าแถวเรียงหน้ากระดานปฏิบัติพ่อมารำพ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 ่อมารำพำพำพ่อมารำพำเฮ้ยพ่อมาเฮ้ยเฮ้ยเดิน เก็บ่อนเอ,อ,เอไว้ก่อนอ่ะ <c oughs> ใครได้บ่อ,อะไรจะต้องแรกเสื้อผ้ากับคนที่ยืนตําแหน่งนั้นๆยกตัวอย่างเช่นเดียเ๋ยวได้เบอร์สี4ใช่ป่ะไอ้แซมไปคู่กันแล้วก็งไม่คล้กันบิดาตัว <c oughs> ใส่ชุดพ่อ <c oughs> โอเคเบอร์อะไรใส่ชุดคู้ <c oughs> <c oughs> อเดียไอเดียไอเดียอเอแยะพ่อสเดียวไอเดียคุณใส่ิมงานไอแยคุณใส่ชุดไทยอะอันนี้เอคุณใส่ชุดไม่ใช่ครยชุดเย็บชบางยังได้ดีมากได้ได้คุณไม่บอกก่อนว่าตัวประหลาดมาแล้วไปสับชุดอ้ยไม่แต่งตัวกูลาดไเดียวเลยมีกูประหลาดหนักเลย ออกมา,อากอไามอ้เยี่ยวไปกำลังเปียกเลยมึงมึงกำลังเปียกเลยเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้นักบอลเขาแรกกั็นเก่งกันเถอแบกเสื้อแดงเก่งครับบอกเดาด้วยเราจะใส่ยังไงอ่ะไม่นางมึงควรย่างเดวกันอะไรมึงขี้เลยน,นั่งครับตะคุบเลยต้องมีคราบเหลืองบ้าง มึงจะว่าเลยอะไรงไงอ้ไรยัยอะไรยังไนไ้องไปแบบนี้ได้ได้ไดแล้วร้านเขาจะให้เข้าเหรอเข้า่างนี้แหละพี่โนมเชื่อเชื่อแลพอยัดได้มีอะไรเก่งเฮ้ย ใส่ต่งหูเอาหางยหญ่นะมึงดูไม่แปรงแล้วใส่ตองหูเนี่ยหาใหญ่เลยนะเชียนเทียวจะถวกไมุ่ด้แต่ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยหล่นละไม่ทังหมดกน่รับลักหลักเลยหลักเลยเนี่ยถล้มนี่มีแขนหักงเมใส่ได้ว่ะเออสูสีได้ได้ใส่ได้ใส่ได้เฉออ่ะันนี้ใส่เสื้อใส่ได้แค่นั้นแหละเจมใส่ได้ว่ะเออ โอเคเที่ยวไกลด้วยเที่ยวเีื่องแตนจะไม่เดินเส่ละคนผมเยสัตว์ดิคุณไปบูลลี่เขาดีกว่ากูอีกเขาดีกว่ากูเยอะเลยเร็วไอ้นั่จะเป็นน้ำผาพลคิวแดงเขาไปสังคู่ไปสังคูกกับเจมส์จังหวะกี่เหี้ยแล้วกูก็เดินได้แค่นี้ ทำไมอ่ะให้มึงถามสตรี G T E ไหมดูดิวัยรุ่นกระทือกับวัยรุ่นกระทืบโอเคทุกคนเข้าแถวเรียงหน้ากระดานปฏิพันธ์ถึงแต่งตัวก็ไม่เสียเลยมันเรียกจริงสำเนียงเนื้อปะเนี่ยพร้อมระดมพร้อมพลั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 มใครเลขคู่อยู่ด้วยกันเลขกคีอยู่ด้วยกันใครคู่ใครคู่ ที่ไอ้คนบ้าที่อะไรที่ไหโอ้โทีมคนบ้าลมดาวโอ้โลมดาวโอ้ยไอ้แก๊งปกติไี่นะเข้าแก๊งพอดีเลยเป็นอู่โชคแค่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้สัตว์ความปกติอยู่ที่ไหนนะแล้วใครจะมามองเรา ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนอ่ะตัวแทนใช่ตัวแทนอย่าพากเยอะรูวมเดี๋ยวเราจะส่งการเดินทางกันนคะ เขาได้มเบอร์ใส่รถเมล์อ่ะโอเคนี่ก็รถเมล์อ่ีเทียอย่าสายทานักก็พอไปมือการด้วยนะถ้าคือรถไฟอะเยิ้มเลยนะถ้าได้เล็กคีนะต้องไปรถหลักหมื่นแต่ถ้าได้เลขคู่จะได้ไปรถหลักล้านเดี๋ยวหลักหมื่นว่านะ เขาก่อนเนาะฝั่งเขาสะสมที่ให้เขาไปก่อนอยู่แล้วกี่กี่ถ้าได้หลักหมื่นในขยี้จัดมันไปเป็นทีมใช่ไหมเอี่ผู้เ้ยเอาใจนกลบบ้านนีทำหน้าเหว๋อไม้จัดทำหน้าเหว๋เฮยยักเรื่อไปฮ่องกงหรือ่าไ้เดี๋ยวได้ทั้งเกิดเข้าวัด เขาวันเขาจะด่าไหมเนี่ยวาด่าดินั่เสือยั่เสือยังให้ผู้หญิงก็ได้ให้ผสมก้นคาราคีนีพวกเก่งเนี่ยอย่างทีมเราเดี๋ยวไปแล้วครับไปดูไปการไปการ์วไายแต่งตัวไม่มีเทสรับงานกันดีดอกไปเลยไปไปยกย้ายแยกย้ายอยากนั่งอันนู้นอ่ะ ่่งอับเด้เด้ไอ้น่าเอาหมอนเอาหมอนไอ้น่าเอาหมอนไหมไหมนะจริงไงนอนนอนเลยเหรอนอนเลยกระเป๋าดีๆไม่มีเหรอมีเหรอเฮ้ยกระเป๋าอะเนี่ยมึงก็อย่างเงี้ยเนี่ยดีเสียเวลาเลยต้องไปหาเร็วๆพี่ต๋องลาไม่ต้องแล้วเดี๋ยวสายไปเว้ยเสียงน้อยได้ชุดอย่างนี้ก็ยังได้รถดีสงสารพวกน้องนะแดดเนาะ สองสามพวกกูเถอะตั้งพวกจิตแดนจิตเตอลูกเน้นเนี่ยไม่ใช่ลูกพญานายเหมือนอย่างเราเนี่ยนะลูกพญาไม่แต่งตัวมีเทสสีแหละพญาพญาแดดแดดชี่แต่ร้อนจริงเหรอล้งกับอร้อนร้อนจักเลยอ่ะหาเรื่องก็เลยอ่าเรื่องฝ่าเลยอ่ะไปเสียชัละก็เสียทำไมจะเสียไม่พอยกเหรอ รอดไหมไม่นอนใม้ลูกค้าหมาโอ้ยจะไปอยู่กย่าคปล่อยลูกค้าล่ะคุณกสาวผมไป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 ร้อนเร็วไปเลยป๋าไปเลยรอรอพ่อด้วยพ่อขับช้า้าอยู่ โอ้โหยังไม่มาเลยเขาไม่ทันสเก็ดสองเลยอ๋อเขาด้วยมึงก็รู้ว่เดีเขาขับรถอ่ะเป็นปาดแดนเป็นเป็นหมูแดดเดียวนะข้างหลังอ่ะใครขวากลางล้มไปักเอามาทำใหม่ห่วงแล้วว่าวเริ่มล้มงามาทำไมเนี่ยกระถิ่นตากันแล้วเดี๋ยวถ้าทิ่นตาพี่สำราญจะทำกระ่ตาพี่สำราญน้องแหวนฮัหมออีกไอ้ดู เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนคนเฮ้คันดุนเอาไ้ตัวนี้ไปเถอะใชโอมาแทนโอ้ยคุณ <c oughs> พี่โอ้โหเลนคันดุนเดี๋ยวเราเดินทางกันไปก่อนนะจ๊ะทุกคนรถมันขับถึงจิ่าววะ มึงยังกัดฟันพูดนี่มึงพูดอย่าริงใจเนี่ยแล้วเน่ยก็เย็นก็เย็นจริงๆอ่ะทุกคนเย็นสบายเล้วหลับแล้วเนี่ยหลับเสียเปล่าแล้วเปล่าแล้วทุกคนโอล้วออล้วดูดิใช่สามคนนั้นมาอยู่ข้างหลังอ่ะและไอ้ัวที่มันใส่สายเดี่ยวมานั่งข้างหลังไม้เช้นนั้นขนาดไหนชิ้นดูอากาศน้าเดมจ้าอากาศเย็นสบายยังเลยย๊าไช่โสด ดัดหน้ามีเลือดฝาดในชมพูแล้วเกินเขินคนมองเยอะเขินเเมื่อกี้จะแวะไอ้เยี่ยรูปเดี๋ยวอะไรนะตัวไก่มาละไอ้เยี่ยคนเป็นล้านเลยจะให้แวะนั้นแม่งจอดเลยมันตั้งใจมึงให้เลยชมพูเลยว่ะมันบอกมึงตั้งใจอ่ะมึงตั้งใจเลยแล้วนมื่อกีคนเดอยวถูกต้องถูกต้องอ้าวไอ้เฮียมาลงมากินข้าวอ๋อฮิปฮอปเหรอเฮ้ยฮิป เดินเข้าไปของก็ไม่เสียหมดหรอนั่นเลยเขาได้เหยตะละมือตะละเจ๋นี่ h a l f the nail m ห y ติ่งกลัวปวดเฮดกลุ่มฮอตแม่จะตกแกนั่นไหมนะชาลีต้ลำหลับแปดเส้นเล็กหมดเลยจ้ะแม่ได้ง่ายค่าพิเศษก็เพิ่มเครื่องไม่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 ม่เอาเครื่องมาแล้วแม่ให้ครอบครัวของแม่เลยวันนี้ จังเลยแ่จะเปประหยัดฝั่งฝังรถราคาหลักล้านเป็นไงบ้างคะสบายมากเลยหราวมากเลยขับต้องมาคองคนแก่นะับคาลเขาบ่นอดทางเลยขับจกรจ้าหลังบอกเนี่ได้ขับชัเช้าอย่าเซ่ตูดแป่งหลายครั้งละเลี้ยวหี้วอะไรก็ไม่ลบเบรเออ เดี๋ยวจับสลากกันมีจับสลากอีกมีมีทักคืนนะพ่อทักคืนอะไรขอกกินข้าวไม่ได้หรอฮะให้ปลาให้ปลาพี่วังจับกินดิเฮ้ยคุณได้เลขหนึ่งเพียววะพี่ได้เลขอะไรสี่กางๆกลางๆพี่ต้องปรุงทุกอย่างใส่สีช้อนของเราเลขอะไรไหมสองน่ารเบาอ่ะฮะเดี๋ยวเฮ้ยสี่สี่ก็ถือว่ากลางๆถ้ากลางๆก็กินได้ จีช้อนเนี่ยพูดพูนแม่จช้อนเล็กเม่แตอนแรกคิดว่าลายเปเก็ตจะเป็นช้อนช้อนชาเน่ยตัดนะเดี๋ยวกูเตี๋ยวแม่แม่อร่อยมือโดดก็ด่าเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวเราปุ๊ให้หมดเลยนะให้ฝั่งนู้นจืดเลยเล่นฮาเอาเอาให้สุดเอาให้ฝั่งนู้นนอะต้องแก้ผ้าถึงจะฮาได้ไม่เอาเอาให้แบบว่าแบบ้ยคลิปนี้ไม่ได้ MVP แล้ว เงาเงาเงาเออเฮ้ยเฮ้ยทีมเฮ้ยยังไม่หวงหวงทีมซะเลยขอบคุณนะไม่เ่มาต้องปรุงแ่ตรงนี้นะีเลยปรุงน้ำด้วยไหมปรุงน้ำด้วยไหมอยากปรุงน้ำไหมล่ะจัดให้ได้นะอยากปรุงน้ำปรุงน้ปรุงน้ำยากปรุงน้ำ ฝักเดียวกันปะเนี่ยฝั่กเดียวกันสามโอเคยังอีกแล้วที้งมึงไม่จับหรอต้องการสามนี่มองขนาดนี้มึงยังทำอีกเหรอพี่ครับไม่ค่อยหวานเติมน้ำตาลเพิ่มหน่อยนะอ๋คอฟฟี่เมดด้วยสามเชิญครับท่านคุณน่ากินโอ้ขาเก่าเขาบอกว่ายอดเลยยิ้ม ก็เด็กก็เดกแกนี้หมดนะเป็นคนกินหวานทัิปเดียวอ่ะเป็นหัวไม่ต้องคนยังไงก็ไม่อะไรอยู่ข้างล่างเป่ารูเป่าเนี่ยน้ำเนื้อดแต่เด็เก็บเลยอุ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ะกินแล้วกันกินดีกันน้ำเนือดจ้ะอุ้ยรสชาติพี่น้องกินเลยเออหวานสามร้อยเปอร์เซ็นต์จิ้มก่อน ชอบแบบพี่น่องกินชอบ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 ใช่ไหมสัตว์หวานสามร้อชจะพี่น่องกินเลยยเก้วน่แเดี๋ยวก็ปรุงใหม่มาเดี๋ยวมันจะ้ปรุงใหม่อ่ะ่อปรุงให้เราเดี๋ยวบุ้งเลยแค่ปรุงเราไหมชาอันนี้พิดสต้องเป็ต้องปุงไมได้มั้งถ้าปรุงแค่สองอ่ะเนอะเอจอกนี่ทำไม่ดูสี ดูดูขอบสิบเลยได้ไหมส้บเนี่ยสิอ๋อเฮียอะ้รไม่ดืไอสัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำให้ดูว่าของจริงเขาเป็นยังไงตายให้ดูเลยย้เชื่อครบโอเนะีครับครบคแรกขอบคุณครับสี่เลยเหรอสี่ครับโอ้ยพอดีน้ำเ้าจะมีปัญหาเรื่องพัดลมอ่ะ โอเคกำลังกินกำลังกินกำลังกินนะแน่ใจนะทุกที่อะไรก็แลังแน่ใจปะเขาว่าใส่หนึ่งตอนหนึ่งมันจะอร่อยทั้งหมดไงใช่ใช่ถ้าบาร์ามันจะอร่อยมาจากไหนครับคุณนี่นี่คุณก๋วยเตี๋ยวทำแบบขึ้นแซว้นแซวเจียวหวานเค็มครบรส เชิญไปเพื่อนมากเลยม่อร่อยกล่มเพื่อนได้เลยนะเชิญเลยเพื่อนเขามีเตียงรอให้นอนเลยกลมกล่อมไหมโอ้โหปุ้ยมึงสายตาที่กลุ่มแรเสียบตาใส่น้ำตาลใช่หรเปล่าใส่ใส่ครบสิไม่มีไม่มีหวานเลยเปรี้ยวล้วนเลย เนี่นเช่นเช่นไม่หวานเหมือนกันเออไม่มีใครหวานเพราะว่าเราบาลาน่าจะอร่อยร้องส้มไม่ร้องแมลงแหลกพูดเราป่วยแล้ววะพูดลิ้นกูเสียนั่งกันเงียบเลยทีมันนั่งกันเงียบเลยดูนั่งดูนั่งดูนั่งดูตลกเลยดูคาเฟ่เดิมเดิมเขาดีเหรอเส้นึ่งมากเส้นหนึ่งวนุ่มนะน้ำน้ำนืดเลยนะ แล้วน้ำน้ำผมทานไปแต่เขาโอ้โหทีนี้มันอร่อยอยู่แล้วจริงแค่คนละสองอยากกินเนื้อเตยเท่งเนื้นจริงเนี่ยแกร๊กอย่าไปอีสจาผมนะเขาไม่ดังไม่เอาดังเลยพอดีเป๊ะทีมร้านอยากใสอีกแปดเหรอเปรี้ยวไปเปล่าอร่อยมั้ยเปรี้ยวเปรี้ยวแหมพูดมาทำมาพูดเอาแค่ใช้คำว่าใช้คำว่าเป๊ะคิดหาเขาดอกไงียดอกตัวนี้แห้งตัวนี้แห้งดูดแยากไปก็อึดไป อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่เททิ้งมาอะ้รนะกินให้หมดนะของเล่นนะไม่ใช่ของเล่นนะของกินนะของเล่นนะถูกแล้วเขากินอะไรเนี่ยเพชรดิเดี๋ยวเรามาดูการกินหมดเดี๋ยวไปสุ่มอะไรต่ออ่ะฉากต่อไปเจอที่โรงพยาบาลครับสุ่มได้นอนห้องอะไรเหรอร้องไห้ร้องไห้อยู่ในเสียงร้องไห้ตึงไงร้องไห้น้ออร พอได้กินมึงนี่แต่งตัวแซ่บมึนกิวแซ่บอย่างไรดรอมึงนี่มึงนึกมุกของกินกันกหมดช้าหมดแล้วแซ่บมึงกิยงไรมึงเนี่ยนอกจากแทบรับเรื่องแสบด้วนะมึงลองตูดดูไหมฮะไม่เกิงใจร้านเขาเวียสบัดเส้นใส่มึงอนี่เกิงใจเพื่อนกิงใจกูกันได้อาลาฮากันหมดเลยฝั่งนู้นนั่งแดดกันเงียบเงียบมึงแต่ไม่คิดจะอาลาฮาเลยมั้งฝั่งนั้นเนี่ย เราแพ้นต่ชุดและสั่งมาได้ยังไงสองทั้งบ้านก็เงียบกันหมดเลยแต่งตัวจืดเสือกแดดจืดอีกนี่เขาเครียดอะไรกคนขันคำยังมาคำนวณอยู่ว่าเราจะไปถึงเปล่านั่งคิดเส้นทางเหรอพ่อเรามาวางแผนกันดีกว่ายังมีแผนอีกเหรอรถของพวกเราจะต้องไปทำอะไรก่อนวะเติมเติมลมยางก่อนไหมเติมมันก่อนนะเนี่ยน้ำมันจะหมดน้ำมันห้าร้อย ไม่ไหนให้เจ๊มาช่วยกันกินหมดนะกินหมดนะเจ๊เก <Yeah, yeah, anyway, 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 anyway. ็บตังค์ผมจะกลับบ้านนี่เจ๊แน่ใจนะแซมขนาดนี้จะคู่กับเขาอ่ะพอตู้งผิดมึงจะดึงลงทำไมล่ะไม่ได้ดึงลงพอตู้งผิดอ่ะเฮ้ยสัตว์เออไปเอาชิ้นนั้นบอกเซอร์ตูเล่กูจะได้จับกัะเป๋ไปด้วยไปไปแม่ไม่อาราธนะ ไม่อาจารย์ใช่ไหมจ๊ะไม่ไม่เกินเลยครัแล้วไม่ไกลนะสาวแซ่บไปเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ล้คนเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ของงานสมเช้าวันนีครับถ่ายรูปได้ไหครับถ่ายรูปไหมพี่เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ก่อนถ่ายรูปพี่ก่อนเฮียงนี่นะวันนี้ระวังระวังลูกกลัวนะพี่ พี่ซื้อแครอทไหมยี่สิบบาทให้เขาคนไม่ใช่อ้อยจานนี่อะไรไปเ้รถเร็วๆพี่ช้หน่องเนื้อทูเร่อะไรพี่ชาหน้าพี่ช้านะาอุ๊ยอร่อยใช่ไหมเนี่ยกินซัตซิปีเลยดอบอร่อยใช่ไหมถ้าช้าอีกหน่อยขี้อร่อยจานอร่อยใช่ไหมดอกอร่อยมาก แย่เงียบเงียบเงียบเก็บเก็บวันนี้พรมิานมันไม่เก็บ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 หมดบเก็บเกอไปก็บเก็บเต่อไปกเก็ก็บเเอ็ก็บเง็เก็บเก็เกรเเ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 เกเยเเกก น้ำมันดำปีบไฟปไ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 ปอปไมไนไปไปาปไป้ปไปไปเปไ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 กไปไปคปไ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 าไอไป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 ไ่อปไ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 ไอไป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 ไยไอไปปไปไนไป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  ฮะาฮ่าไปเยไปไคนี่สายกันเลยไปขาอะไรวะฮ่าออกแก้อะไรตกใจเลยเ้าหมดเลย้ยพี่ นี่ขับรถวนม่สามรอบเลยนะื่อกี้อะบางทีอ่ะทายเซมซีก่อนดิว่าได้เติมน้ำมันอะไรนะไอ้บ้ารถไม่ได้ถังถังไปดิรถใครรถพ่อรถพ่อไม่รถเราไอ้น้องใจเย็นไปลงมาอ๋อหิวเสียแย่ขนาดนี่จะตัดสินเยอะเยวะ ข้องน้ำกว่าป่ะไปลาปลาข่างน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวมาสุปกันต่อไม่ต้องทำเรียบร้อยกินอะไรอย่างนี้พิชชาฝาดเรียบร้อยหน่อยไปเนี่ยนะมีตังแต่งตัวงี้พกตังไงอ่ะว่าแดกเหี้ยอะไรตอนนี้เนีไอ้พวกไอ้พวกไอ้ยี่กระพูดุ้ดบูดี้วิ่งวิ่งวิ่งได้วิ่งด้วยวิ่งทำไมวะ จะวิ่งทำไมวะโอ้ว่าดูจอดนักเพลงเนี่ยตรงรูก็ไม่ตรงจอดนอะไรอ่ะไม่ใช่เขาให้จอดตรงตรงผมเลี่ยนนี่ดูดิครับครับเจอคนบ้าในครงแรมครับไม่ใช่น้่นเพื่อนมึงน้่นเพื่อนมึงพี่ไม่ใช่คนบ้านผมตกใจหมดเลยครับเฮ้ยช่วยนะค่ะเจอคนบ้าอีกคล้วอันนี้พี่มึงร้านเข้าอร่อยใช่ไหมล่ะขิงปีเียอะข้าสั่งมาให้เซฟร้อยหน่อยจ้งอะ ยิ้มอย่าไปเข้าแม่ขกลัวไม่ต้องมสเรื่องนี้อผมบอว่าัเขนาเ้ีาโทรแจ้งตรวจใช่เออบอกอาจย์ไม่เหมือนม้งเปนฮิปอปอะเยอะเยอะเยอะฮิปฮอปงเลยมาคองมอลลมอลลที่เขาล่ากันใหฮัลโหลมาเกลี ดวงมังกรีนชื่อไอ้ยันชื่อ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 มันแบบเลยอ่ะไอ้ทีมเทียมมานะมังกรีนกับมังกรองเนยปอมมานะอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกันใช่ป่ะใช่ฮะเอาพ่อมาพ่อดวงดีมาจับแล้๋ยวพ่ออย่างเงี้ยวะอะไรไม่เลิกจับได้อะไรได้อะไรเดี๋ยวเราจะส่งกันไปเที่ยวกันเล็กขี้ได้ไปเที่ยวน้ำตกเล็กคู่ไปวัดโอ้ไม่วัด มึงได้ละมึงเงอะมือแคร์ไปซะหมดเลยเนี่ยได้เลยให้เข้ามาเนี่ยมาในคู่ไปเร็วเฮ้ยให้มันจับก่อนอีกแนะมากระลองในคู่ไปวัดมากระลองอ่ะล่ามูละมากระลองไม่เข้าหรอกจะเทียนลงน้ำแล้วเปลี่ยนไปวัดอีกว่ายแต่มึงอ่ะจะเข้าวัดได้เปล่าเอ้าก็ไม่เข้ากูกลับไงไม่ได้ต้องเข้าไม่ต้องไปไม่ต้องกลับเป็นรเราวิ่งฝ่าไปเลยดังดังแน่นอนพ่อขวัง ใจการทำบุญอ่ะรองพักเดียวกรรมการล็อกเลยล็อกล็อกล็อกลบ้กลอกล็อกล็อกล็ันลกล็อล็อกล็อกลบหล็อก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 ี่อกล็อยล็อกลอล็อกล็อกล็อกล็อมแบมกล็อ่ล็อ่ไ็ค่ล็อกล็ไกล็อล็อกลี่กล็อกล็อกล็อก่็คกล็อกอกล็ออกล็อกล็อกล็อยลอกล็อเล็มกระทืบกตกลง เดี๋ยวไทยนะครฮะไทยทีมเลยเอามึงจะเสร็จหรือยังเนี่ยจะไปแล้วยังเนี่ยอาบายสรุปนะคะทีมไปไหนไปวัดสิมึงตั้งชื่อทีมมึงไหมมักกะลินมักกะลองไงวัดปากบางจ้าวัดปากบางใช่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 ท่ามกาท่ามกาจ้ะใช่เดี๋ยวไปต้องอายอีกไกลอเลยอะเดี๋ยวทีมคุณไปวัดนะคะทีมคุณไปวัดเดี๋ยวทีมเราไปที่น้ำตกไปไปแยกกันไปเลยนะเดี๋ยวคุณไปวัดปากบางเราไปน้ำตกปากบางใกล้ใกล้กันใกล้ใกล้กัน แล้วใครจะไปสุ่มอะไรกันที่นั่นก็สุนก่อนนะเอาโอเคไปทีนี่มันน่าจะแต่งตัวดีวันนี้ด้วยหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องไปวัดใช่ไหมเขาไม่ให้เข้าแน่นอนเนี่ยแต่งชุดอย่างนี้ใช่ไหมหุยเครให้เข้าบ้าวันนี้บ้าวัเนี่ยใครก็ได้ให้เข้าเออเย่เพราะเขายังรู้เลยแต่พวกมึงยังไม่รู้ว้าเล้งมาเขาให้เข้าสลับชุดกับพิษเลยไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก ไย่าเลยไม่หมดสภาพแล้วไม่ให้หรอกไม่หมดสภาพเลาให้เข้าแกงตาเพื่อนกันได้ให้เข้าคนบนคนนขอให้เข้าแต่คนล่างเนี่ยคนล่างข้างล่างไปน้านขวาฝากติดตามไว้ด้พี่เถื่เที่ยวไทยขอบคุณจ้ะพี่ขอบคุณมากนะพี่แล้วพี่เขาเคยดูรายการเราใช่ใช่ผอมแปมก็ฉี่ปะเถื่เที่ยวไทยอ้าวทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ยคนนั่งข้างหน้า ร <laughs> ้อนเหรอทำไมคนนั่งข้างหน้ามันร้อนตอนไหนวะมีแอร์ไหมเนี่ยมีแต่เขาไม่เ, <พอ S 2> เปิดเนี่ยดีดูยดิกดูพ่อเด็เปิดมันไม่จะไม่ถึงปเปิไน่เหนื่อยนะจะเป็น P.S. อรออ่ป้าปเดินทางเดี๋ยวเราไปน้ำตกปากบางกันดีกว่าอุ้ยไปเล่นน้ำตกสบาย ียพ sí, like ี <worries> like <quer> <g fret ting> ่เจ็บมองขัดหลังนี่ก็เหมือนผู้หญิงเหมือนกันนะผู้หญิงผมสั้นอ่ะสาวนะสาวๆแบบตากแดดอ่ะใช่ทรงแบบทรงบ๊อบผมสเซ็กซี่นะมองไงพี่เจ็บมองข้างหลังก็เหมือนเหมือนโดงอ่ะเขาลงมาเวฟเข้าไปก็เหมือนเขาครับเจ้หูมากเลยมาใส่แล้วเหมือนไม่เท่ไม่เท่ใกล้ถึงวัดแล้วหรอถึงแล้วเนี่ย เขาบอกวัดเขาวัดเขาศักดิ์สิทธิ์มากนะว่าลี้เดนขนาดนี้ก็จะปฏิบัติธรรมเดี๋ยวเราเดินไปดูรัดนาวก่อนเดี๋ยวเราไม่ลโลภอะไรอยู่แล้วไม่ควรลงจากรถด้วยซ้ําเห็นไหมเห็นตำรานไหมค้นเมาเหรอเมาอ้วกโอ้โหคนอวกเดี๋ยไปกางพรกันเอาองไปิตายตายโอ้โห